ซุปตาร์หนุ่มประกาศชัด แต่งงานเมื่อไหร่พร้อมเป็นพ่อบ้านให้เมีย เป็นอีกหนึ่งในพระเอกตัวท็อปแดนกิมจิ ที่หล่อครบเครื่อง ความสามารถรอบด้าน แถมยังวางตัวดีมาโดยตลอด สำหรับหนุ่มหล่อพราวเสน่ห์ อีดงอุค ที่เพิ่งมีผลงานการแสดงจับไปหมาดๆ ในซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tails ซีซั่นสอง เห็นหล่อๆแบบนี้ชีวิตจริงอีดงอุคยังครองตัวเป็นหนุ่มโสด แม้ปัจจุบันจะอายุเข้าวัยเลขสี่แล้ว แต่ความหล่อบาดจิตบาดใจมาก แถมทัศนคติเขายังดีมากๆอีกด้วย เพราะล่าสุดอีดงอุคได้ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าแต่งงานตัวเองก็จะเป็นคนทำงานบ้านเองหมด บอกภรรยาในอนาคตไม่ต้องทำเดี๋ยวทำเอง ยังบอกด้วยว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวของเขา พระเอกหนุ่มคิดว่างานบ้านผู้ชายทำเยอะกว่าถูกแล้ว เพราะต้องใช้แรงเยอะนั่นเอง งานนี้สาวๆถูกใจความคิดเห็นของพระเอกหนุ่มมากๆ ต่างอิจฉาภรรยาในอนาคตผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใครกันนะ